เป็นไงบ้างวันนี้มันเป็นไงบ้างวันนี้เอาพูดให้ฟังหน่อย
ครับ ก็พี่เขามาแข่งด้วยครับวันนี้มาดีด้วยนะ
ฮะ มาแทน
ไม่พี่เขาแข่งด้วยวันนี้มาแข่งด้วย
อ๋อพี่เขาแข็งแต่เราแข็งกว่า
ครับ แต่เตรียมตัวมาดีมากครับวันนี้ผม
เหรอ
ครับ
โอ้
เตรียมตัวมาดีมากวันนี้
สุดยอดเลยคิดไหมว่าจะน็อกได้เนี่ยวันนี้
ก็ ไม่คิดครับก็ตามเกมผมจะเรื่อยๆครับวันนี้จะไม่ริ่งจะไม่รีบครับ
เออ เหรอ
ครับผม
ไอ้ลูกน็อกมันยังไงนะเนี่ยดูไม่ทัน เขาเข้ามาไง
มันก็ เขาต่อยหมัดครับแล้ว
แล้วเราศอกไหน
ก็ศอกครับ
เราถนัดข้างไหนเนี่ยตกลงข้างขวาเอาทำไมเราไม่ศอกขวาทำไมเราต้องศอกซ้ายอ่ะ
ได้จังหวะครับ
ฮะ
ได้จังหวะพอดี
มันเข้าล็อกต้องศอกพอดีนะ
ครับผม ครับ
วันนี้แจ้งเกิดสิ
แจ้งเกินครับครับ
ใช่ไหมชกดีขนาดนี้ไม่แพ้ใครมาเนี่ยเอาถามตรงๆเลยฮะไม่แพ้ใครมา
ไป
ฮะ มีแพ้ใครเนี่ยเอา
นิโรธ
แพ้
ใครจำได้ไหมครับ
แพ้นกมณีแดง
เอาแพ้น้องดีแดง
แพ้นกกาก้า
แพ้น้องกาก้า
แพ้นก
ใคร
ไม่ชนะแพ้คะแนน
แพ้คะแนนนิโรธ
เอ้านี่รถ
แพ้สาม
ไม่มัน ทำไมฟอร์มมันอย่างนั้นน่ะแล้วมันตอนนั้นมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ช่วงนั้นคือ แบบ ไงว่าแบบ มันไม่มีคู่ปั้มด้วยเพชรดาวไทยก็ติดทหารครับ
โอ้นี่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 
เพื่อนในทหารติดทหาร
ในค่ายที่ทหารหมด
นี่นี่นี่ปัญหานี่มันอยู่ตรงนี้อยากแก้มือใคร
ครับ อยากแก้มือเหรออยากแก้มือก็รีโรด
ใครเอามีใครบ้างเอาลองไล่มาสิเอา นี่โรดล่ะคนแรกใช่ไหม
รีโร
คนที่สองล่ะ
ดก่อนก็ ถ้า
แล้วแต่โปรโมเตอร์ดีกว่า
แล้วแต่ผมอีกเลย
คนที่สามอ๋อแล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วกันเนาะนี่ผู้ช่วยโปรโมเตอร์อยู่นี่
ครับ อยากแก้มือกับรีโรด
นะผีละพร้าวอยู่นี่
อยากแก้มือครับ
นี่โรดใช่ไหม พี่กัดเท่าไหร่
ในการ119ก็ได้ครับ 119 ครับ
19ได้นะได้นะ อายุเท่าไหร่ครับอายุ
อายุ22ครับ
22 ปีจังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชผู้โดยสารใช่ไหมขอโทษผู้ใต้นะเอาบอกไปมวยตามเอา
ครับผม ตาย ตาย
บอกเลย
สวัสดีชาวใต้ครับผมวันนี้ผมชนะแล้วครับผมทำสำเร็จแล้วครับผม
นะเร็วนะ โอ้ยวันนี้เป็นพระเอกเลยหรือเปล่า
ครับ
โอ้โหมาดีขนาดนี้ไม่บอกเราสักคำเลย